เออ
บ่หัน บ่หันได้พุ่นวะบ่หันไปทางหาทางลูกคู่บ่
มันก็
หันได้บ่หาเบิ่ง
หันก่อนหิ้วอยู่หันเลยนะ
หันบ่
จับแล้วหัน
ทิ้งทิ้ง
บ่นอนหงายก็ก็ได้
นอนหงายพุ่นเบิ่งทาง
เอานอนหงายหรอ
เออ
เอานอนหงาย
เออ ท่านหลวงปู่เพิ่นมาหา
นอนนอนหงายไว้ก็ได้
นอนหงายไว้
ครับ สิ
นอนหงายหงายหลังไว้พุ่นน่ะ
สิสวดอันวิปัสสนาภูมิหรือสิซักอนิจจา
เออ
ถ้า ที่เอ็ดสิสวดวิปัสสนาภูมิหรือสวดอนิจจามีสองอย่าง
อันนี้จ่าสวดอยู่บ่ครับ
คันสวดอันวิปัสสนาภูมิก็บ่ได้สวดอนิจจาคันสวดอนิจจาก็บ่ได้สวดวิปัสสนาภูมิ
วิปัสสนาภูมินะครับผมแล้วอนิจจาบ่ต้องเอาก็ได้
เออ
เออบ่ต้องเอาอนิจจาก็ได้
ธาตุขันธ์นี่ซื้ออ่ะหงายหงายหงาย
เออ ถ้าคันสันก็นอนหงายไว้
เออนอนหงายไว้เด้อครับคุณจารย์เราสิสวดให้
นอน นอนหงายไว้อดสาผู้เดียวเอาผ้าเอาอัน
นั่นไปเบิ่งเห็นบ่
เอาอันเอาอัน เอาอันเอาพานขาวไปห่มห่มไว้หันใจให้ได้เด้อ เออ
เอาเอาไป
เอาผ้าพกตัวไว้เบิด พกตัวไว้เบิด เออพกตัวไว้
บ่โดนเนาะ
โอ้โดนดอกเออพกเออพกไว้พกไว้เบิด เออผ้าขาวพกตัวไว้ ให้ผู้เบิ่งหนังสือกับทวนไปนำเด้อ
หนาเลย
พกเบิดเลยพกเบิดบ่
อดอดข้าวนึงเด้อ
เออ
สวดวิปัสสนาภูมิให้
เออพก
เฮ็ดให้ธาตุขันธ์
เออพกข้าวหนึ่ง เอาบัดที่นี่ตั้งใจเด้อบัดนี้เด้อพ่อตู้ก็ตั้งใจ
ตั้งใจเด้อพนมมือไว้
เออสิสวด
พนมมือไว้ท่านพระครูเพิ่นจะสวดวิปัสสนาภูมิให้
เอา เปิ้นเบิ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ทัสสะพุทธังอายุวัฒนังเมชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเมชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเดชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเดชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเดชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเดชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิ ทาติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิ ทาติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิ ทาติยัมปิ ธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิทาติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉา มิ <coughs> อัน เออให้เราหันใจเอาเอาคักๆตอนซิดน้ำมนต์นั่น อย่าเปิดออก
ตอนที่น้ำมนต์จะเปิดขาขาออกเด้อ
นี่ละเริ่มตอน
น้ำเย็นตัว
ตอนเริ่มสวดนี่ละ
เออพวก
กั้นใจเด้อพอเด้อ
ตอนซิดน้ำมนต์เออ เอาเบิ่งเด้อเบิ่ง
หันใจไว้
ปัญจขันธารูปขันโท เวทนาขันโท สัญญาขันโท สังขารขันโท วิญญาณขันโท กาวาดาสายตนานิจากวายตนังรูปายตนังโสตายตนังสัทธายตนังคานายตนังคันธายตนัง นังราสายตนังกายายตนังโหตภายตนังมานายตนังธัมมายตนังอาทารสธาตุโย จาคุธาตุรูปธาตุจาคุวิญญาณธาตุ โสตธาตุสัทธาธาตุโสตวิญญาณธาตุ ธาตุขันธาธาตุคานะวิญญาณธาตุ ราสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุ กายธาตุโพธาภธาตุกายวิญญาณธาตุ โนธาตุธัมมธาตุมโนวิญญาณธาตุ ภาเวสตินดารยานิจาคุณดารยังโสตินดารยังกายินดารยัง ดารยังมันยินดารยังมันยินดารยังเอทินดารยังบริสินดารยังชีวิตินดารยังสุขินดารยังทุขินดารโสมนาสินดารยังโทมนาสินดารยังอุเบกินดารยังสาตินดารยังวิริยินดารยังสตินดารยังสมาธินดารยังปัญญินดารยัง หานัญญาตัญญาสามีตินดารยังอัญญินดารยังอัญญาตาวินดารยัง สัจจานิทุกขังอริยสัจจังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังทุกข อริยสัจจังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณังปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสรายตนังสารายตนาปัจจยาวัสสุปัสสะปัจจยาเวทนา ยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานาปัจจยาภโวภวะปัจจยาชาติ ชาติปัจจยาสรมรณังโสกปริเดวดุขะ สุปายาสะสัมภวันติ เอวะเมตัสสะเกวรัสสะทุกขคันธัสสะทโยโหติ
ผมมันโอนให้เด้อโอนต่อแต่หกลูก
อ่ะมาที่นี่ เออประตู
อืม
มาที่นี่ เอาโรคพยาธิโรคข้าออกไปเด้อ เออ
อันไหนคันว่าคู่เขาเหรอหนาวบอกหนาวสู้
เอา ฮะเป็นไงบ้านนี้ยิ่งแห้งมาบ้านนี้
เดี๋ยวทำบุญ นี่แห้งว่าป่ะนี่
หืม
อืมบาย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  บายบายบายท่านมาคู่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวพับไว้ พับมัน
เป็นจังไดเนี่ย
พับไว้ วางไว้
อืม
เออโรคพยาธิโรคข้า
ให้มุ่นมาถวายสังฆทานเถอะน้ำ
เอออยู่นี่ละ ไปไปทางไหนก็ไป <laughs> ว่าออก เออถือว่า
เขาเอาไปใส่กันนะ
เผารถแล้วโรคดิไล่โรคไปใช่ไหม
เขาข้างนอกของผม
ไอ้ความสดชื่นเล่าด้วยความ สดชื่นบัดที่นี่กา เอาปัจจัยไปเล่าย่อมือใส่หัวแล้ว ค่อยมาถวายแทนเล่า ถ้าเราอธิษฐานนะนะสังฆทานเอาบางอย่างไปเล่าแตะ ก็ได้ดอก
ตัวสายมากอะไรครับ
เออฮะ อืม
อันนี้ปัจจัยเด้อถวายพระ
เอออธิษฐานก่อนถวายอธิษฐาน
อธิษฐานก่อนอันนี้เงินเงินใส่หัว
เออสาธุเด้อ
อธิษฐานเด้อเอาสาธุเป็นไหน
สวงเศร้าอยู่ดีไม่แห้งบาดนี้
ขอให้อยู่ดีไม่แห้ง
กินข้าวกินน้ำได้เด้อบาดนี้เออ เนี่ยถวายสังฆทานให้พระแล้วบาดนี้
ท่านต่อไปพุ่นละ
เออ
ไม่ภาคนาพุ่นละ
ไปจังซั่น
นะ
เขาอธิษฐานแล้วบอกอธิษฐานแล้วเนาะ
เออมีแห้งแล้วบาดนี้
อ่าถูกพอเด้อ
เออนั่นแหละ
หาไว้หนาวเช้า
เออโฮมพระนั่นละลูกเกิด พิธี
เอาไปเจ้นมาในลูก
เออ
เจ้นของ
ในเคียนแทนแทนเล่าก็ได้อันนี้เออ
เออ
โยกอันนี้โยกเคียนเออ
เจ้นของก็ไปแล้ว
แต่แล้วแต่แล้วเนี่ย
เฮ็ดบ่ได้
เอาน้ำมาน้ำมาแล้วแต่เนี่ย
เอา
เออ
เอาน้ำอันนี้นึงไปแล้วแตะเออ เอาแตะเออแตะให้เราแตะเออให้เราแตะ
ยื่นมือมาจับนี่พ่อ
เออ
ยื่นมือมาจับของสังฆทานนี่
เออ
เดมือมาเดมือมาจับ
เออจับจับไว้
เออจับของของนี่นี่นี่จับจับนี่แตะแตะเออ
เออถวายแล้วเด้อสาธุสาธุแม่
สาธุเด้อเอาพนมมือสาธุบัดนี้สาธุ
สาธุ สาธุ เออเอาสาธุธรรมดาละผู้เฒ่า อืมเอา
บอกผู้จะเอา
เดี๋ยว
ฟังแปดสิบลงไม่ตายเลย
อืม เดี๋ยวนั่นนะ มาที่นี่กัน
เรียบร้อยแล้ว
พิธีเสร็จแล้วมาที่นี่ก็คารวะแล้วก็รับพรอาญาตน้ำแล้วก็ สิผูกแขนในเล่าแล้วก็แล้วแล้วนี่
ผู้มันจะผูกแขนให้
อ่ะ
อืม
แม่ออก คารวะทับเนอะ
คารวะเอา
พร้อมกัน อ่ะ กาย วาจายปเจตสวา บทเทกุป
ตังปะตังมะยัง
บทโสปฏิการนันตุ
ชยันตัง
กาลันตะเลสมัริตุมพุทเท กาย วาจายปเจตสวา ธัมเมกุปมังปะกตังมะยัง ธัมโมปฏิคันหันตุจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุมธัมเม กาย วาจายปเจตสวา
โอ้
สังเกกุปมังปะกตังมะยัง สังโฆปฏิคันหันตุจยันตัง
เอา
กาลันตะเลสังวริตุมสังเก
รับพรเด้อพ่อตู่เด้อ
รับพรพนมมือบัดนี้พนมมือรับพร
ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวเมวัยโตรินังเวตานังอุปกปติ เยจิตังวดิตังตุมหังยิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโนปนาราโสยถามณีโชติราโสยถา โยวิวาจันตุ สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีริคายุโกภวะ ปิวาทานาสิริสาเนจังวุตาปจายโน ตารโนธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยัสสวัตโกภารวัตโก วันวัตโกสุขวัตโก สัพพทาทุกขโรคพยาเวรา กาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตราย ติเวนัสสันตุจเตสัสสะสยเสติทานังลาภังสุด ขยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุต
ยาสวา
สตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวนัส สุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรัก สัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทาสุทธิภวันตุภวตุสัพพมังคารังราคันตุปเทวตาสัพพ คา